สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีรอบดึกนะคะแม่ <laughs> มาดู นอนยังไงให้น่ารัก เพชรน้อยการละครแม่ ตูดตูด ตูดใครเนาะทำไมมาใหญ่แท้ นอนยังไงเนาะให้โลกจำ <laughs> ดูท่านอนของดาวอ้วนกันครับ <laughs> โอ้ย หลับปุ๋ยเลยค่ะ นอนเท่มาก นอนไม่มีใครเลียนแบบเลยนะคะแม่ นอนกับอีโป้ครับนะคะ ช่างมีความสุขเหลือเกินนะคะ พี่การก็ยังไม่นอนนะคะ พี่การยังไม่หลับค่ะ น่าจะยืนหลับเอานะคะพี่การ ส่วนหญิงกบก็ <laughs> ตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่นะคะ แต่ดาวอ้วนของเรากับพ่อควานโอ้ยมาเอ็นดู พ่อลูกสองคู่นี้ สวนกันนอนแต่หัวค่ำเลยแม่ <laughs> สนใจ <laughs> คิดว่าอะไรเนาะดู <laughs> แหมนอนเปิดพัดลมเย็นๆถางขาอาซาเลยนะเพชรแม่ <laughs> ดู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 กันให้ชัดๆค่ะแม่ โอ้ย ลูกผู้ใดเนาะ นอนทำไมน่ารักแท้แม่ นอนยังไงให้น่ารักนะคะ แหม มีความสุข <laughs> แหม เสียงกรนดังสนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกรนด้าอ้วนกันจ้า ยังไม่นอน ลืมตา ลืมตาฟังแม่ ฟังเสียงกรนกันครับ แหมเสียงกรนเจ้าจังน่ารักแท้ <laughs> ชอบมากแม่ ท่านอนของผมในวันนี้ครับ นอนยังไงให้โลกจำ นอนยังไงให้น่ารัก ดูท่านอนแม่ โอ้ย พ่อก็นอนกรน ลูกก็นอนกรนแม่ <laughs> โอ้ยดูท่านอน ชอบขนาด ดูด้านหลังนี่น่าตีก้นจังเลยนะคะ ตรูตรูตรูใครเนาะแม่ ชัดเจ๋วจางปาง <laughs> น่าอิจฉาดาวอ้วนจังเลยนะคะ เพชรพันล้านเอ้ย เจ้าจะมีความสุขไปถึงไหนลูกนะคะ <laughs> อีเป้าก็นอนกับอีเป้าครับ พี่การทำไมไม่นอนล่ะลูก ยืน หญิงกบ เอาเอาหญิงกบจะนอนหรือยัง เอาเอาเอาลุ้นลุ้นลุ้น เอาลุ้นลุ้นหญิงกบจะนอนไหมคะ ถึงกบจ๋าถึงเวลานอนแล้วค่ะลูก เอาหญิงกบจะนอนแล้วค่ะ หญิงกบจะนอนแล้วอื้อง่วงหลับดีกว่า โอ้ย ดูท่าแต่ละคนจะหลับ หลับลงไหมเนาะหญิงกบ โอ้ ตัวไหนตดเนี่ยโอ้ย กุลสตรีเราทำไมตดดังจัง หลับดีกว่านอนนุ่มๆบนกองทราย ตูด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  โอ้ยหญิงกบนอนไม่หลับนะคะแม่ พี่การก็นอนไม่หลับจ้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องของน้องเพชรพันล้านด้วยค่ะ